สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับ คันนี้ครับผมเป็น Toyota Hilux Mighty-x กระบะตอนเดียวสีขาวคันนี้จดทะเบียนปี 36 เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้ขายอยู่ในราคาแค่หลักหมื่นนะพี่น้องนะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับสวยโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Toyota Hilux Mighty-x คันนี้นะพี่น้องนะสีขาวนะครับสวยงามครับคันนี้สวยงามนะครับคันนี้ เราเก็บงานเก็บสีให้ทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้สีสวยนะครับสีสวยแถบลายMighty-x ก็ติดให้ใหม่นะพี่น้องนะยางดี4เส้นนะครับอาจจะมีร่องรอยมั่งนิดหน่อยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 36พวงมาลัย power นะคันนี้นะครับ รถคันนี้ป้ายทะเบียนเชียงใหม่บอยไม้ททหาร 9120 จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับของเดิมไฟตาเดิมพวกนี้ของเดิมหมดนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับโลโก้นี่ของเดิมโตโยต้านะครับ พวกนี้ นะครับของเดิมหมดนะครับมันจะมีร่องรอยมั่งนะครับร่องรอยเจ้าของเดิมใช้งานนะครับ อาจจะมีดินกระเด็นมาใส่นะครับ สีเนี่ยคือเจ้าของเดิมเขาทำมาแล้วนะครับเจ้าของเดิมทำมาแล้วทางอู่เรามาแค่เช็คช่วงล่างนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ นะครับเช็คระบบไฟให้ใหม่นะครับคันนี้นะ พวกสีเนี่ยเจ้าของเดิมเขาทำมาแล้วนะครับ ส่วนยางนะครับให้ดูกันเลยนะครับดอกยางเหลือเยอะเลยนะครับนี่ดอกยางลึกๆเลย ล้อเป็นล้อขอบกระทะนะครับสีดำนะครับ ซุ้มล้อโอเคครับซุ้มล้อด้านหน้านะครับสะอาดสะอ้านดีนะพี่น้องนะไม่มีสนิมนะครับ ส่วนภาษีนะครับปี67นะครับ27สิงหาปี67ใช้กันยาวๆเลยนะครับ กระจกก็ดีครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับสวยงามนะครับ สวยนะครับรถเนี่ยแข็งๆนะครับเนี่ยพวกเนี้ยรถรุ่นเก่านะครับ จะหนาๆเหล็กหนาๆเลยนะครับ เนี่ยหลังคาก็ไม่บุบไม่บี้ไม่เคยพลิกคว่ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับด้านหลังก็จะมีกระบะ liner ให้นะครับเจ้าของเดิมเคยเจาะรูนะครับเนี่ย นะครับเจาะรูมาก่อนนะครับเคยใส่น่าจะเคยใส่คอกมานะครับคันนี้พวงมาลัย power นะครับด้านในมีแอร์มีเครื่องเสียงแล้วก็มีพวงมาลัย power นะครับคันนี้ขับสบายเครื่องดีนะครับ ประตูก็ไม่ช้ำนะครับนี่เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีนะครับเนี่ย นะครับกระจกเป็นระบบมือหมุนนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายเลยสบายนะครับขึ้นง่ายดี นะครับประตูไม่ช้ำ เบาะก็ไม่ขาดนะครับนี่ เป็นเบาะหนังนะครับไม่ขาดนะครับ ส่วนเล่มนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคันเด้อนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านดีสวยงามนะครับสวยงามนะครับคันนี้ ขายอยู่ในราคาแค่ 90,000 บาทนะครับคันนี้ 90,000 บาท นะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับตัดสดอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ไฟแนนซ์ไม่รับจัดเลยเด้อ นะครับ ชัดซีพี่น้องเอ๋ยชัดซีสวยงามนะครับชัดซีสวยงาม นะครับคันนี้เสริมแหนบมาแล้วนะครับเสริมแหนบมาให้ด้วย ใครที่อยากจะได้รถไมตี้ไปบรรทุกนะครับบรรทุกหนักๆเลย คันนี้แหนบเสริมมาแล้วนะครับเนี่ย ส่วนไฟท้ายครับผมไฟท้ายดีนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านนี้ใหม่ๆเลยนะครับทั้งสองด้านเปลี่ยนใหม่ทั้งสองด้านเลยไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ คันนี้มีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ เปิดฝาท้ายดูหน่อยนะครับเป็นยังไงเนาะ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับเบาดีนะครับนี่ พวกนี้นะครับเป็นสีเดิมนะครับเนี่ยนะครับ โอ้คันนี้สวยนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับเนี่ยมีตำหนิแบบนี้นะครับเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆนะ สังเกตดูรอนกระบะนะพี่น้องนะรอนกระบะก็โอเคอยู่นะพี่น้องนะไม่มีสนิมเท่าไหร่นะโอเคเลยเนี่ย นะครับ สวยงามสวยงามคันนี้สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้พร้อมใช้งานวิ่งเข้าไร่เข้าสวน สบายเลยนะครับ ดูช่วงล่างนะพี่น้องนะ นี่นะครับ เสริมแหนบนะครับเปลี่ยนโช้คมานะพี่น้องนะ นะครับ ช่วงล่างจะประมาณนี้เนาะพี่น้องคันนี้ใส่หนักได้สบายครับคันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ แหนบหนาๆใส่กันได้หนักๆเลยนะครับใส่หนักได้สบาย นะครับ รถสวยงามครับคันนี้พร้อมใช้งานวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลย นะครับไม่มีคอกนะคันนี้นะ ครับ นี่ จัดสีฝั่งด้านนี้ก็โอเคนี่ครับพี่น้องนะสวยงามนะครับสวยงาม สวยทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์ 2,500 เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็ไม่ช้ำเลยนะครับนี่สวยๆนะครับนี่นะครับ ประตูไม่ช้ำ เบาะทางนี้ก็ไม่ขาดนะครับเบาะไม่ขาด นะครับเพจจากโรงงานนี่อยู่ครบนะครับนี่ของเดิม นะครับของเดิม ดูเลขไมล์นะพี่น้องนะให้ดูเลขไมล์กันคันนี้วิ่ง คันนี้วิ่งอยู่ที่ 224,800 กิโลนะครับ 24,400 224,800 กิโลนะครับคันนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับคันนี้เบาพวงมาลัยเบาสบายเลยแล้วนะ ขับง่ายนะครับ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์เข้าง่ายนะ คันนี้เบรกมือใช้ได้นะครับ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องฟังเสียงนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะพี่น้องนะว่าจะเป็นยังไงสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ นะครับเครื่องดีครับพี่น้องคันนี้เครื่องดีมากเลยครับสตาร์ทดีเดียวติดเลยครับผม นะครับ ระบบไฟนะครับเราเช็คให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังออกหมดนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนโอเคใช้ได้นะครับพี่น้องครับคันนี้มีแต่นะครับมีแต่ด้วยแล้วก็มี แอร์นี่จะมีลมออกมานะพี่น้องนะ ครับแอร์มีลมออกมานะครับ ขายอยู่ในราคาแค่ 90,000 บาทนะครับคันนี้ 90,000 บาท นะครับพวงมาลัย power นะพี่น้องนะขับมาจากเชียงใหม่ถึง อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครสบายเลยคันนี้นะพี่น้องนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะครับห้องเครื่องของไมตี้คันนี้นะพี่น้องนะเป็นเครื่องยนต์ 2L นะครับเครื่องยนต์ 2,500 เชื้อเพลิงดีเซล นะครับ เครื่องดีครับผมเครื่องดีเสียงเครื่องยนต์ดีมากๆเลยคันนี้นะครับ ห้องเครื่องเขาแห้งๆเลยนะครับ ของเดิม แบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะพี่น้องนะคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม เลขคานหน้ายังเห็นเด่นชัดนะครับ ดูน้ำมันเครื่องกันหน่อยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำโอ้ย โอ้เครื่องคันนี้เครื่องดีนะพี่น้องนะคันนี้ ครับฟังเสียงเครื่องนะ คันนี้เครื่องดีมากๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับรีบเลยคันนี้ นะครับ ผมเห็นผมชอบเลยคันนี้นะครับเครื่องดี เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากๆเลยคันนี้นะพี่น้องนะ พวกนี้ของเดิมหมดครับฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยนะ พวกนี้เพจอยู่ครบเลยนะครับ ของเดิมครับเครื่องดีคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Mighty X สีขาวกระบะตอนเดียวคันนี้นะครับคันนี้ขายอยู่ในราคาแค่ 90,000 บาท 90,000 บาทรถจอดอยู่ที่เต็นท์รถบ้านแสนสุขอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนะครับใครจะแวะมาดูรถก็แวะมาดูได้หรือจะโทรมาสอบถามนะครับผมจะเอาเบอร์โทรไปไว้ใต้คลิปนะครับให้โทรมาสอบถามก่อนนะว่ารถยังอยู่ไหมจะได้ไม่เสียเที่ยวเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดเนาะคลิปนี้สมแบกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ